ช่วงนี้อยากซื้อทีวีใหม่มากค่ะ เพราะว่าทีวีที่บ้านพลอยเสียนะคะทุกคน ฉะนั้นเราก็ไปดูทีวีใหม่กันเลย นี่อยู่ที่ร้าน LCDTVTHAILAND นะคะ ที่นี่เนี่ยมีทีวีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกสรรมากๆเลย ไม่ว่าจะงบมากงบน้อย ก็สามารถให้พี่ๆพนักงานเขาแนะนำให้เหมาะสมกับเราได้นะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเลือกทีวีจนตาฉ่ำเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเจอทีวีอะไรแปลกๆ มีลูกเล่นแบบไหนก็ขอให้เขาเล่นให้ดูให้หมดเลยค่ะแบบนี้อืมไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
แต่ว่า
ก่อนที่พลอยจะมาร้านนะคะพลอยดูรีวิวทีวีเยอะมาก แล้วพลอยก็เจอพี่คนนี้ค่ะทุกคน ก็คือในรีวิวที่พลอยดูเนี่ยพี่คนนี้เขาโผล่มาบ่อยมาก แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ ก็เบนเป้าหมายไปเลยสิคะ จากตอนแรกจะมาซื้อทีวีเฉยๆ ตอนนี้จะแถมจีบเจ้าของร้านไปด้วยค่ะ สังเกตได้ว่าผู้ชายพูดอะไรพลอยๆก็งึกงักงึกงักไปหมดนะคะ เห็นดีเห็นงามจะบอกพี่เขาเหลือเกินค่ะว่านอกจากอยากจะซื้อทีวีแล้วอยากจะซื้อพี่เขากลับบ้านไปด้วยนะคะ
อยาก
ขอบคุณค่ะ แต่สุดท้ายก็ได้แค่ทีวีกลับบ้านนะคะทุกคน <laughs>